พระพุทธเจ้าทรงแสดงความร้อนของหู ของเสียง การได้ยินเสียงเป็นต้น ซึ่งเกิดขึ้นจากสาเหตุได้แก่ ไฟคือโลภะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ในอาทิตตปริยายสูตร จากนั้นพระองค์ทรงมีพระดำรัสดังต่อไปนี้ คานังอาทิตตัง คันธาอาทิตตา คานวิญญาณังอาทิตตัง คานะสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขขังวาดุขขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง
ฆานะคือจมูกเป็นของร้อน กลิ่นทั้งหลายเป็นของร้อน วิญญาณอาศัยฆานะเป็นของร้อน สัมผัสอาศัยฆานะเป็นของร้อน ความรู้สึกอารมณ์นี้เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย แม้อันใด เป็นสุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขก็ดี แม้อันนั้นก็เป็นของร้อน
เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินาโทสคินาโมหคินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวัฏามิ
ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่และความตาย เพราะความโศก เพราะความร่ำไรรำพัน เพราะความทุกข์ เพราะความเสียใจ เพราะความคับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่าเป็นของร้อน
ถ้าไม่มีจมูก ถ้าไม่มีกลิ่น ถ้าไม่มีฆานวิญญาณ คือการรู้กลิ่นทางจมูก ถ้าไม่มีผัสสะ คือการกระทบอารมณ์ ได้แก่การกระทบกลิ่น เวทนาความรู้สึกที่เป็นสุขก็ดี ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ก็ดี ความรู้สึกที่เฉยๆก็ดีก็ไม่เกิดขึ้น โลภะคือความติดข้องในกลิ่นที่ดีก็ไม่เกิดขึ้น โทสะคือความหงุดหงิดไม่พอใจ ก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อไม่มีโลภะไม่มีโทสะ เพราะไม่มีโมหะคืออวิชชาดับหมดสิ้น ความเกิดก็ไม่มี เมื่อไม่มีความเกิดในภพต่อไป ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความเศร้าโศก ความเสียใจ ความพิไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจใดๆก็ไม่มี ถ้าไม่มีเราในโลกนี้เลย โลภะก็ไม่มี โทสะโมหะก็ไม่มี ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความเศร้าโศก ความเสียใจพิไรรำพัน ความทุกข์ต่างๆ ก็ไม่มี แต่เพราะเข้าใจผิด คือยึดมั่นถือมั่นว่า มีเรา มีของของเรา มีตัวตนของเรา มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจ ซึ่งเป็นของของเรา เป็นเราและเป็นตัวตนของเรา จมูกก็เป็นของเรา การรู้กลิ่นก็เป็นเรา กลิ่นที่ถูกรู้ก็เป็นเราได้กลิ่น หลังจากได้กลิ่นแล้วชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรา เมื่อยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเรา เป็นของของเรา เป็นตัวตนของเราทั้งหมด ด้วยความไม่รู้สภาพตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าโมหะ ที่ประกอบอยู่ในโลภะคือความติดข้อง ที่ประกอบอยู่หรือผสมอยู่ในโทสะ จึงเป็นเหตุให้กระทำอกุศลกรรมและกุศลกรรมด้วยความเป็นเรา ด้วยผลของอกุศลกรรมนั้น ที่เรียกว่าอกุศลวิบากก็ดี หรือด้วยผลของกุศลกรรมที่เรียกว่ากุศลวิบากก็ดี ก็ทำให้ต้องเกิดแก่เจ็บตายเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ลุยเพลิงแห่งความเร่าร้อนของวัฏฏะ คือเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุด โดยความเป็นจริงแล้ว ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งเป็นของของเรา ซึ่งเป็นเรา ซึ่งเป็นตัวตนของเรา และไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของบุคคลใดๆ หรือสัตว์ใดๆ ที่เกิดมาในโลกนี้ มีแต่เพียงนามรูปเท่านั้น หรือมีแต่เพียงจิตเจตสิกรูปเท่านั้น ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีใครๆในโลกนี้ที่จะมีมากกว่านี้ ที่จะเป็นมากกว่านี้ มีอะไรก็คือมีนามธรรมและรูปธรรม เป็นอะไรนั่นหมายความว่า เป็นธรรมะ รูปธรรม รูปก็เป็นธรรมะ นามธรรมได้แก่จิตและเจตสิกก็เป็นธรรมะ ภาษาไทยเรียกว่าความจริง และความจริงหรือธรรมะที่กล่าวถึงนี้ก็คือความจริงหรือธรรมะที่ปรากฏอยู่แต่ละขณะเดียวนี้ ที่ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา จมูกซึ่งเป็นที่เกิดของจิต ที่เรียกว่าฆานปสาทรูป หรือเรียกว่าฆานวัตถุ และกลิ่นที่เรียกว่าคันธารมณ์ก็เป็นเพียงรูป คือสภาพที่ไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าเป็นจมูก ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่น ไม่รู้ว่าเป็นของของใคร ไม่รู้ว่าเป็นส่วนประกอบของกายของใคร และฆานปสาทรูปนั้นก็ไม่ใช่เป็นแท่งอันเดียว หรือรูปที่เป็นก้อนอันเดียว แต่ประกอบไปด้วยกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเรียกว่ากลาปหรือกลุ่มของรูปที่เป็นกลุ่มของฆานปสาทรูป หรือกลุ่มของจมูก อันประกอบไปด้วย ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชา ฆานปสาทรูป และชีวิตรูป ส่วนสภาพที่รู้กลิ่น คือฆานวิญญาณที่เกิดที่ฆานปสาทรูป หรือที่ฆานวัตถุนั้นก็เป็นเพียงสภาพรู้ เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้อารมณ์ คือรู้อารมณ์ทางจมูกเท่านั้น ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต โดยเกิดขึ้นพร้อมกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิตและดับพร้อมกับจิต ที่เรียกว่าผัสสะเจตสิกนั้น ก็ไม่ใช่จิต เมื่อเกิดขึ้นกระทำกิจกระทบคันธารมณ์แล้วก็ดับไป พร้อมกับเจตสิกอื่นๆที่เกิดร่วมกัน ได้แก่สัญญา เวทนา เจตนา เอกคตา ชีวิตินทรีย์ มนสิการะ เจตสิก ความชอบที่เป็นโลภะก็ดี ความไม่ชอบที่เป็นโทสะก็ดี อันมีโมหะผสมอยู่นั้น เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไป โลภะก็ดี โทสะก็ดี โมหะก็ดี ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการรู้กลิ่นนั้น ก็เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต ไม่ใช่อันเดียวกันกับจิต โลภะก็เป็นโลภะ โทสะก็เป็นโทสะ โมหะก็เป็นโมหะ ไม่ได้เป็นเรา เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่เหลืออยู่ สิ่งใดที่ดับไปแล้วไม่เหลืออยู่ จะเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเราไม่ได้ การรู้กลิ่นทางจมูก และกลิ่นที่ถูกรู้ทางจมูก กลิ่นก็เป็นกลิ่น ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา แม้การรู้กลิ่นที่เรียกว่าฆานวิญญาณก็ดี การรู้กลิ่นก็เป็นการรู้ การรู้กลิ่นนี้จะเรียกว่าอย่างไรก็ตาม จะเรียกว่าจิตก็ตาม จะเรียกว่าฆานวิญญาณก็ตาม จะเรียกว่าได้กลิ่น หรือจะเรียกว่ารู้กลิ่นก็ตาม สภาพรู้ก็เป็นสภาพรู้ ไม่มีเราอยู่ในนั้นเลย ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนใดๆ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสภาพรู้ทางจมูกนั่นเลย มิหนำซ้ำ สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา เกิดแล้วไม่ดับไม่มี สิ่งนั้นเมื่อดับไปแล้วจะกลับคืนมาอีกก็ไม่มี แม้ได้กลิ่นในขณะใหม่ในขณะต่อไปก็ไม่ใช่ขณะเดิม แม้เกิดขึ้นในขณะจิตต่อๆไปก็ดับเช่นเดียวกัน สิ่งใดที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว แปรเปลี่ยนไปแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้ว จะเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา หรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลย แม้ในขณะนี้ได้กลิ่น ก่อนหน้าที่จะได้กลิ่นก็ไม่มีกลิ่น เมื่อมีการประชุมรวมกันของคันธารมณ์ สิ่งที่จิตรู้คือกลิ่น มีฆานปสาทรูปคือฆานวัตถุ มีฆานวิญญาณและผัสสะเจตสิกและเจตสิกอื่นๆเกิดร่วมด้วย การได้กลิ่นหรือการรู้กลิ่นนั้นก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีกลิ่นใดๆเลยที่รู้แล้วตั้งอยู่อย่างนั้นตลอดไป ไม่หมดไปไม่หายไปไม่สิ้นไปไม่ดับไป ฉะนั้นก่อนที่จะได้กลิ่นก็ไม่มีกลิ่นเกิดขึ้น เมื่อสิ่งเหล่านั้นประชุมรวมกัน ก็ทำให้การรู้กลิ่นเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คือไม่มีแล้วก็มีแล้วก็ไม่มี เป็นเช่นนี้ตลอดไป ความจริงที่เกิดแล้วดับ เป็นความว่างเปล่า ไม่มีเรา สภาพเช่นนี้เรียกว่าเป็นธรรมะ คือความจริง แต่เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงเช่นนี้ จึงทำให้ยึดมั่นถือมั่นว่า มีจมูก มีการรู้กลิ่น และมีความชอบ มีความไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบนั้นก็เป็นเรา เป็นของของเรา เนื่องด้วยตัวตนของเรา ทั้งจมูกก็ดี ทั้งกลิ่นก็ดี ทั้งฆานวิญญาณ คือการรู้กลิ่นทางจมูกก็ดี ทั้งผัสสะก็ดี ทั้งเวทนาความรู้สึกดีใจเสียใจ รู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ หรือรู้สึกเฉยๆก็ดี ชอบหรือไม่ชอบก็ดี ก็ล้วนแต่เป็นเราทั้งนั้น จริงๆแล้วในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้นั้น ล้วนแต่เป็นธรรมะไม่มีเรา ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นเพียงแต่นามธรรมและรูปธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในแต่ละหนึ่งในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้ารู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็ดับความไม่รู้ คือดับการยึดมั่นถือมั่นว่า กลิ่นและจมูกก็เป็นของของเรา ชอบหรือไม่ชอบ ดีใจหรือเสียใจ ก็ล้วนแต่เป็นธรรมะ คือเป็นความว่างเปล่า เป็นสภาพเช่นนี้ทั้งหมด เป็นความจริงเช่นนี้ทั้งหมด ที่ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา แม้จะเรียกว่าเป็นนามรูป แม้จะเรียกว่าเป็นเรา เป็นของของเรา เป็นตัวตนของเรา หรือจะเรียกว่าเป็นธรรมะ หรือจะเรียกว่าเป็นความจริง นั่นก็เป็นความจริงโดยสมมุติ เป็นความจริงที่บัญญัติขึ้นมาให้รู้ความหมายของสิ่งนั้นๆเท่านั้น แต่ความจริงของความเป็นจริงที่เรียกว่าสภาวธรรมที่เป็นจริง ที่ถูกความจริงโดยสมมุติห่อหุ้มอยู่นั้น เป็นสภาพที่เป็นจริงที่ไม่มีชื่อ เป็นสิ่งที่ว่างเปล่าเหมือนอากาศ เพราะเกิดแล้วดับ เหมือนกับไฟที่ดับแล้ว เรียกว่าไฟดับ โดยสภาพของไฟดับนั้นก็คือไม่เหลืออยู่เลย ความไม่เหลืออยู่ เพราะเกิดแล้วดับ เพราะหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว สภาพเช่นนั้นคือสภาพไม่มีของของเราไม่มีเราไม่มีตัวตนของเรา เป็นสภาพที่เป็นจริงที่เรียกว่าธรรมะ ทุกๆคนมีรูปกายก็เป็นธรรมะ คือเป็นความว่างเปล่า เพราะเกิดและดับอยู่ตลอดเวลา ทุกๆคนก็มีนามธรรม คือจิตและเจตสิกเกิดขึ้นและดับไปตลอดเวลา ซึ่งเป็นการเกิดดับที่ปกปิด ไม่พิจารณาไม่ไตร่ตรองก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ แต่จะรู้จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม รูปกายและนามกายของทุกๆคนในขณะนี้ล้วนแต่เป็นธรรมะ คือเป็นความจริง คือเกิดและดับอยู่ตลอดเวลา ว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา ไม่มีของของเรา ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นความจริงที่เรียกว่าเป็นธรรมะ ไม่มีใครเลยที่อยู่นอกเหนือความจริงอันนี้ ถ้าเข้าใจตามความเป็นจริงอันนี้ ก็ดับความไม่เข้าใจ ดับความยึดมั่นถือมั่นด้วยความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง คือดับอวิชชาที่เรียกว่าโมหะเจตสิกได้ตามลำดับของความเข้าใจที่เกิดขึ้น ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้ เมื่อดับความไม่เข้าใจให้หมดไปหายไปได้ตามลำดับ จนประจักษ์แจ้งความเป็นจริงอันสูงสุด คือปัญญาสามารถขจัดอวิชชาคือความไม่รู้ให้ดับหมดสิ้นไปตามลำดับ แห่งโลกุตตรปัญญา จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรคในที่สุด คือสามารถดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้น เมื่ออวิชชาดับกิเลสทั้งปวงก็ดับ เมื่ออวิชชาดับกิเลสทั้งปวงดับพืชเชื้อแห่งการเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่มีเหลืออยู่ บุคคลนั้นก็ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ทุกข์ใดๆก็ไม่มี ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีก จึงสามารถดับเพลิงแห่งวัฏฏะ คือเพลิงทุกข์แห่งการเกิดแก่เจ็บตายได้อย่างหมดสิ้นโดยไม่เหลือ